มาดูความหมายของคำนี้กันค่ะทุกคน คำว่า 一直 นะคะ 一直 ถ้าคุณชอบใครคนหนึ่งนะคะ คุณจะบอกเขาว่า 我一直都喜欢你 หมายความว่าฉันเนี่ยชอบเธอมาทั้งชีวิตเลยนะคะ ทุกคนใช้คำนี้ได้เลยนะคะ ถ้าคุณชอบใครนะคะ คุณสามารถไปบอกว่า 我一直都喜欢你 我一直都喜欢你 ฉันชอบเธอมาทั้งชีวิตเลยนะคะ โอเค สำหรับอีกหนึ่งความหมายนะคะ 一直 ก็แปลว่า เดินตรงๆก็ได้นะคะ อย่างเช่น สมมติถ้าหากว่ามีคนมาถามทางคุณนะคะ คุณจะบอกเขาว่าเดินตรงๆไปเลยนะคะ ก็บอกเขาไปว่า 你一直走 你一直走去就到了 หมายความว่าคุณเดินตรงๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ทักทายแม่หลามาได้นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ฝากแชร์ให้ลูกๆหลานๆด้วยนะคะ